บนพื้นที่ประมาณ 5 ไร่ภายในบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลไทรย้อย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ที่ซึ่งมีการจัดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติของตำบลไทรย้อย และเป็นเครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียง ที่นี่จึงมีกิจกรรมสาธิตการเกษตร ให้เกษตรกรในตำบลและผู้สนใจ ได้มาศึกษาเรียนรู้อย่างหลากหลาย แม้ว่าหน้าที่แห่งนี้จะมีปัญหาเรื่องน้ำและสภาพดิน แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำให้เป็นตัวอย่างในการเรียนรู้ของเกษตรกร โดยภายหลังองค์การบริหารส่วนตำบลไทรย้อย สำนักงานเกษตรอำเภอและจังหวัด รวมกับอีกหลายหน่วยงานในพื้นที่ทำให้เกิดขึ้น สภาพที่เคยเป็นดินลูกรังและขาดแคลนน้ำ วันนี้กลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีทั้งแปลงผักอินทรีย์ โรงเพาะเห็ด บ่อเลี้ยงกบ บ่อเลี้ยงปลา และสัตว์เลี้ยงอีกหลายชนิด สำหรับยางรถยนต์เก่าที่วางเป็นชั้นๆนี้นะครับ เป็นที่เลี้ยงกบ ซึ่งเรียกกันว่ากบคอนโด ผลที่เกิดขึ้นเป็นการประยุกต์จากตัวอย่างที่ประสบผลสำเร็จ โดยการศึกษาดูงานจากที่ต่างๆ และมีการศึกษาวิเคราะห์สภาพพื้นที่ ซึ่งก็พบว่าการเลี้ยงหมูหลุมทำให้ได้ปุ๋ยอินทรีย์มาปรับปรุงดินให้มีคุณภาพดีขึ้น ส่วนการเลี้ยงปลาดุกก็สามารถทำให้มีกำไรได้โดยใช้น้ำไม่มาก ขณะที่การเลี้ยงไก่พื้นเมือง สามารถลดต้นทุนด้วยการล่อปลวกที่มีอยู่มากมายในธรรมชาติให้เป็นอาหาร นอกเหนือจากเศษอาหารที่เหลือจากการบริโภคประจำวัน
ก็สรุปแล้วว่าณจุดนี้นะเป็นจุดเรียนรู้ที่พี่น้องเกษตรกรควรจะมาศึกษา หาความรู้และเอาไปตัดสินใจใช้เหมือนกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ในหลวงให้ไว้นะฮะว่าอยู่ภายใต้ความมีเหตุมีผลหลังจากเรียนรู้แล้ว แล้วเอาไปปรับใช้ ในบ้านของตัวเอง นั่นก็คือว่าสามารถ ประหยัดรายจ่ายแทนที่จะไปซื้อทุกอย่าง แต่ภายในบ้านใช้พื้นที่จำกัดและแห้งแล้งแบบนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรควรจะเอาไป เลือกเป็นทางเลือกหนึ่ง ซึ่งน่าจะเอาไปใช้ในครัวเรือนนะครับ
ถึงวันนี้ศูนย์การเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติตำบลไทรย้อย จึงเป็นที่ที่เกษตรกรสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และการประกอบอาชีพ โดยไม่จำเป็นต้องกู้ยืมเงินมาลงทุนให้เป็นหนี้สินเกินตัว ที่สำคัญทำให้ทุกคนในครอบครัวสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างพร้อมหน้าในท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งจะทำให้เกิดความสุขและความอบอุ่น ตลอดจนก่อให้เกิดการลดค่าใช้จ่ายประจำวัน และมีรายได้เพิ่มขึ้นจากผลผลิตที่ทุกคนได้ลงทุนลงแรง หมุนเวียนออกมาทั้งรายวัน รายเดือน และรายปี อเนก จินดาหลวง สมรัตน์มลีลา โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน